จับมาโจขึ้นมา บาโจขอข้ามฝั่งมาเลยครับดานิโลเอาเวสออกซ้ายไปไฟโบเกียดึงอีกทีหนึ่งแล้วปั่นเอ้ยโอ้โห โอ้เรียบร้อยเลยปั่นโค้ง
เวลากำลังจะหมดครับถ้าโดนก่อนแล้วเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ขึ้นมาลูก้าคนเดียวแล้วสตันนิ่งยิงโอ้โห
โอ้ย เรียบร้อยครับโอ้โหนาทีสุดท้ายครับ
โอ้ย
มาชุดแดงบ้างแต่ตรงนี้เจอยู่ชุดขาว บุกจากขวามาซ้ายบ้างเจแล้วลูก้ามาก่อนสตัน
วี
เอาเลยเอาโอ้โห
นิ่งยิงเลยแล้วลู มาครับดูกันต่อในเกม เบิร์นมาหน้ากรอบแต่เรื่องเอาเบสมาคาลีคาลีด้วยซ้ายแล้วเรียบร้อยเติม
เอา
ดูครับ
พลังมาดีแต่ตอนนี้ต้องรีบต้องรีบเพราะตามอยู่
โอ้ยดู Double Touch มาลองกิวคนเดียวคนเดียวดีทะลุช่องมาแล้วลูก้าอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยงา ลู ก้าโอ้โห ไม่ได้โขกแล้วยังเก็บแถวสองได้ฟาอีโบเกีย เข้ากว่าแล้วนี่ครับมาด้วยการโอ้้ย double touch แล้วยัดหน่อย
โอ ย พิระดลตรงกลางครับ double touch หลอดม่วงโอ้โหคุณ